สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ค้าเหมือนเดิมนะคะ กับสบู่หน้าเงาของเรานะคะ เนี่ยค่ะ บอกได้เลยนะคะ แม่ค้าใช้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ สบู่หน้าเงาตัวนี้นะคะ ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ได้เป็นอย่างดีมากเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า คนไหนนะคะกำลังมองหาสบู่ล้างหน้านะคะ แม่ค้าแนะนำเลยค่ะ สบู่หน้าเงานะคะ ที่สำคัญนะคะ ช่วยลดสิวฝ้านะคะ คนไหนที่เป็นฝ้าหนาๆนะคะ เป็นสิวมานานนะคะ สบู่ตัวนี้ช่วยได้เป็นอย่างดีมากเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า แม่ค้าใช้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ จะครบหนึ่งปีแล้วนะคะ ดูหน้าของแม่ค้านะคะ ความฉ่ำนะคะ บอกได้เลยว่าหน้าฉ่ำมากนะคะ ผิวหน้าฉ่ำมากนะคะ บอกเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราไม่ได้ล้างแต่หน้าอย่างเดียวนะคะ แม่ค้าลงทั้งตัวเลยค่ะ ที่หลายคนว่าทำไมทักสงสัยนะคะ ไปไหนใครก็ถามว่าทำไมหน้าแม่ค้าขาว ทำไมผิวถึงขาวถึงใสนะคะ เนี่ยค่ะ บอกได้เลยนะคะ คือใช้ตัวนี้นะคะ ฟอกทั้งหน้าทั้งตัวนะคะ ตอนนี้ใช้หมดหน้าหมดตัวเลยนะคะ บอกได้เลยนะคะ ตรงคอเป็น อ่า โดนแดดนะคะ ผิวก็ไม่แห้งกร้านด้วยนะคะ ที่สำคัญสบู่หน้าเงาตัวนี้นะคะ เขาช่วยให้ผิวหน้านุ่มชุ่มชื่นนะคะ ลูกค้าจ๋าแม่ค้าหลงรักมากเลยนะคะ คนไหนสนใจนะคะ ตอนนี้เราก็ยังมีโปรโมชั่นนะคะ สองก้อนขึ้นไปแม่ค้าส่งฟรีนะคะ ทักแชทหาได้เลยจ้ะ คนไหนสนใจทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ สอบถามแม่ค้าได้นะคะ ลูกค้าจ๋า คนไหนไม่กล้าลองนะคะ เปิดใจเลยนะคะ บอกเลยรับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ หนึ่งก้อนร้อยห้าสิบนะคะ สองก้อนสามร้อยแม่ค้าส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ตอนนี้ขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ให้ดูผิวหน้าแม่ค้าใกล้ๆนะคะ คือความฉ่ำของนางนะคะ เนี่ยค่ะ สมชื่อจริงๆนะคะ คือสบู่หน้าเงานะคะ ที่สำคัญนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ ลูกค้าจ๋ากลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ แม่ค้าใช้เองนะคะ ใช้ดีแล้วถึงมาบอกต่อนะคะ บอกเลยนะคะ เอามาเท่าไหร่ก็หมดนะคะ น้องเงาของเรานะคะ สบู่หน้าเงานะคะ ยืนหนึ่งขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ลูกค้าประจำมาสั่งซ้ำตลอดนะคะ ลูกค้าจ๋า สนใจทักแชทได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ